ถ้าอีลอน มัสก์เนี่ย ถ้าเขาเกิดและเติบโตในประเทศกลาแลนด์แดนสนธยาเนี่ย หรือว่า เกิดในประเทศเผด็จการคอมมิวนิสต์สีเนี่ยนะ จะมีคุณค่าชีวิตเป็นเช่นไรฮะเขาจะสามารถร่ำรวยขนาดนี้ได้หรือไม่
ก็ดูไอ้แจ็คหมาดิ ดูไอ้แจ็คหมาดิ
ชะตากรรมจะต้องเลวร้ายประมาณนั้นแหละนะ
เออ
แล้วไม่งั้นก็จะไม่ได้ผุดได้เกิดอย่างเจิดจรัสเช่นนี้แน่นอนนะ
อืม
นี่คือความแตกต่างของประเทศของเผด็จการทรราชนะ ประเทศเผด็จการนะ กับประเทศเสรีเนี่ยมันต่างกันมันดีเช่นนี้เองนะ ขอแสดงความยินดีกับคุณอีลอน มัสก์นะ
อืม
คุณเยี่ยมมากและคุณก็โชคดีที่ไม่มีในหลวงขี้ยาบ้าหีหน้าโง่และก็เห็นแก่ตัวนะคะ และตอนเนี้ยสมุนของไอ้นักโทษซางหีวชิราลงกรณ์มหิดลกับอีขาทางจิ้นผิงมันกัดกันเนี่ย อันนี้มันแค่เกมนะ แต่ก็แปลกไอ้พวกที่ไม่ทันเกมก็ไปเต้นตามเนี่ยไอ้ชาติหมาประยุทธ์จันทร์โอชาหน้าโง่เนี่ยมันหน้าด้านนะอย่าไปหวังว่ามันจะยุบสภานะ แล้วแบ็คมันก็ดีด้วยมีเจ๊กนรกคอยบงการนะ แอบขายแร่ช่วยน้องขี้5 โลนักโทษค้ายาเนี่ยที่พ่อสีบังคับซื้อแร่ 100% น่ะที่ขุดได้จากกาลาแลนด์น่ะนะ คือไอ้เหล่เนี่ยมันหนุนแคมแปดอีสักสิรินทรนะโดยไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์นี่รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเพราะมันมัวแต่เย็ดกะหรี่นะนักร้องดารานางงามมาเรียกไปเย็ดหมดแล้วมันก็ได้สวยนิดหน่อยนะนี่มันคือเศษเงินจากไอ้เจ๊กนรกสีผีนะส่วนรายได้จากหินแร่หรือว่าเหล็กที่พ่อบอดภูมิพลมันเคยได้นะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะหายจ้อยค่ะไอสัตว์วชิราลงกรณ์ได้แค่เศษส่วนนะเศษเงินนะ
อืม
เมื่อปี 2557นะมันก็โดนยึดเหล็กใช่ไหมแล้วมันเพิ่งมารู้ประมาณเกือบจะ2 ปีน่ะราคามันถึงพุ่งพรวดนะถึงกับหลอนเนี่ยมึงขนสมบัตินี้ไปซ่อนที่ยุโรปละมึงว่ามึงจะรอดหรือคะไอสัตว์วชิราลงกรณ์หลอนหี บริษัทสยามพิวัฒน์เนี่ยมาอะไรไปค้นดู2 วันก่อนนะ มันเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของไอ้หอย แต่เสือกมีตระกูลเจียรวนนท์และอีกหลายๆแซ่คือเจ๊กที่เปลี่ยนนามสกุลให้ทันสมัยเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนหมดเลยนะและแม้กระทั่งธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยหนึ่งเดียวที่ไอ้หอยมันอุตส่าห์ฮุบได้มาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเนี่ยมันก็ยังมีเจ้าสัวเป็นหุ้นส่วนเป็นไงเล่าไอ้สางหีฮะ นะและบริษัทในเครือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยที่ชื่อเต็มๆเนี่ย ฮุบเอาไปเป็นของมันแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย
อืม
กลายเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของมันเนี่ยนะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะ มีบริษัทประกันภัยอ่ะทำไมถึงได้มีเบียร์ช้างเข้ามาร่วมฮะ หน้ามันโชว์หลาเลยฮะไอสัตว์เจริญคืองงมากเลยนะและยังไม่พอนะกองทุน รวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัลเนี่ย ทำไมมันถึงมีทรูเข้ามาเอี่ยวเข้ามา เรียกว่าอะไรประมูลได้หมดเลยฮะ แล้วบริษัทปตท.ด้วยทำไมถึงมีบริษัท Gulf Energy ฮะ CEO ก็คือญาติในตระกูลเจรวนนท์เข้ามายุ่มย่ามเนี่ยฮะ และไหนคะทหารตำรวจองครักษ์และพวกปกป้องสถาบันนะพ่อมึงอ่ะน่าเป็นห่วงมากค่ะรีบๆไปปกป้องทรัพย์สมบัติให้พ่อมึงด้วยนะมันอุตส่าห์หอบสมบัติหนีลูกหนีเต้าหนีพี่น้องหนีญาติโกโหติกาและเจอเจ๊กดาหน้ามาขอส่วนแบ่งเป็นหุ้นส่วนได้ไงฮะแล้วสยามไอคอนของมึงเนี่ยซึ่งก็เป็นลูกหม้อของสยามพิวัตรนะก็มีแต่เจ๊กมาเป็นหุ้นส่วนทั้งที่เอาเงินภาษีประชาชนไปสร้าง 50,000 กว่าล้านเนี่ยกูว่ายุทธศาสตร์20 ปีที่ไอ้ตาเหล่มันทำอ่ะก็คือการส่งมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ไอ้เจ๊กเจ้าของคดีหรือเปล่าวะฮะกลิ่นติดตัวไอ้เฮียโอฮะแล้วไอ้สัตว์ประยุทธ์จันทร์โอชานะก็กู้เงินตามคำสั่งไอ้เจ๊กเจียไตเจ๊งบงธนินซีผีเนี่ย เอามาหนุนแต่นายทุนอย่างมันเนี่ยทั้งที่ตั้งใจขึ้นราคาของบริโภคและอุปโภคเนี่ยเพื่อเครือเจริญโภคภัณฑ์เจ้าเดียวนะรวยขึ้นปีที่แล้วเนี่ย1 ล้านล้านนะ แต่ไอ้เย็ดแม่ตาเหล่นี่มึงสร้างหนี้กว่า10 ล้านล้านใน7 ปีเนี่ยนะและส่วนงบประมาณในแต่ละปีอีกปีละ3 ล้านล้านน่ะเงินมันหายไปไหนวะฮะเศรษฐกิจการค้าห้างร้านเนี่ยเจ๊งชิบหายตั้งแต่ยามยันกะรีนะ และก็ทุกวงการแม้กระทั่งวงการสงฆ์นะเจ๊งบงหมดนะ ยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีเนี่ยทำไมมันถึงสังฆะสืบต่อกันหมดนะทั้งพรบแร่นะก็ยังเป็นพรบแร่20 ปีเหมือนกันนะคะเข้าไปดูข้อมูลได้เลยนะคะ นะทั้งที่คนขุดก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยและทหารกับเจ้าที่ส่งขายให้จีนหมดเนี่ยวนเวียนกันแดกยัดหาอยู่อย่างนั้นน่ะ และถ้าเป็น เอกชนที่ขุดอัญมณีนะ ทุกบ่อเนี่ยก็จะมีรายชื่อที่ทับซ้อนค่ะคือผู้ขออนุญาตและออกใบประทานบัตรซึ่งต้องขอจากรัฐบาลใช่ไหมกระทรวงทรัพยากรเนี่ยคือกลายเป็นญาติกันน่ะเซ็นให้กันน่ะนะจะวนเวียนอยู่เจ้าเดียวแล้วก็เจ้าเดิมอยู่อย่างนั้นน่ะฮะ แล้วเหมือนบริษัทไอ้เปรมชัยเนี่ยนะที่ยื่นประมูลโครงการใหญ่ๆของรัฐบาลนะไอ้เสือดำกำมะลอเนี่ยนะมันก็จะชนะการประมูลตลอดกาลถึงแม้มันจะทำงานผิดพลาดจนคนงานเสียชีวิตอ่ะมันยังไม่สะเทือนนะ โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะที่มันไปสร้างน่ะ
อือฮึ
ตอนนั้นน่ะ 35,000 ล้านนะเมื่อปี 2520นะ
โอ้โฮ
เวลานั้นราคาทองคำน่ะบาทละ 3,000 กว่าบาทนะคะพี่น้องนะ
อืม
เอาเงินภาษีของประชาชนไปสร้างแล้วก็มาเก็บค่าไฟฟ้าประชาชนแพงระยับเนี่ยและเวลานี้นะมันขยับมาขุดแร่ถ่านหินทั่วประเทศด้วยนะ ที่ลำปางเนี่ยไอ้เปรมชัย ขุดแบบผูกขาดเจ้าเดียวนะ แล้วรถไฟรางคู่ไทยจีนเนี่ย9โครงการเนี่ย400,000 ล้านนะนี่ของไอ้เปรมชัยนะ
อื้อฮือ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงสายสีส้มสายสีแดงอีก200,000 ล้านบาทนะ
โอ้โฮ
ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยนะ มันไม่มีรายงานราคาประมูลสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2531 คาดว่าก็เหยียบแสนล้านเช่นกันนะ ในขณะนั้นทองคำบาทละ 3,000 กว่าบาทนิดๆนะ แล้วรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินเนี่ยนะ อีก 200,000 ล้านบาทนะ โครงการบริหารจัดการน้ำอีก 300,000 ล้านบาทนะ นี่คือโครงการรัฐบาลที่ประชาชนต้องจ่ายนะไอ้รัฐบาลเฮงซวยนี่คิดทำโครงการแต่ละอย่างนี่อภิมหึมาค่ะทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมมันถึงได้ยึดอำนาจยิ่งลักษณ์นี่ยังไม่นับถึงโครงการขุดแร่ทั่วราชอาณาจักรนะคะเพราะบริษัทของมันนี่มีเครื่องจักรที่ทันสมัยมากนะชนิดที่ขุดจนถึงแกนโลกได้อะไอชิบหาย
อื ม
มึงขุดแร่ขายให้ใครแล้วเงินอยู่ไหนนะขุดหินขุดเหล็กขุดแร่เนี่ยไอเย็ดแม่และไอประยุทธ์นี่กู้ทุก2 เดือนเนี่ยพ่อมึงตายค่ะนะและมีอีกโครงการหนึ่งนะโครงการนี้ฟังแล้วแทบช็อกนะคือโครงการ One Bangkok ค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองไป search นะคะไอโครงการเนี่ยสะกิดติ่งหูเพราะว่ามันคือหนึ่งในโครงการยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีด้วย เนี่ยมันเอาอย่างเงี้ยนะ งบประมาณ 300,000 ล้านบาทนะคะ มันเป็นแลนด์มาร์คโครงการเนี้ย โปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากมันเป็นครบวงจรทั้งห้างคอนโด นะใหญ่กว่าไอคอนสยามหลายเท่านะทำไมต้องเอาเงินภาษีไปช่างคิดได้ยังไงอะฮะ ไอชาติเนี่ยยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีเนี่ยคิดได้ยังไงแล้วงานชิ้นนี้นะไอเปรมชัยประมูลได้เช่นเดิมที่วางรากฐานของโครงการเนี่ยคือขุดเจาะลงไปใต้ดินแล้วก็วางรากฐาน20
อืม
กว่าเมตรเนี่ยนะ บนเนื้อที่104 ไร่ใจกลางกรุงเทพอ่ะแล้วที่ดินตรงนั้นน่ะไปดูนะคะมันเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของไอ้ซางหีอีโสมกับอีพานะ
อืม
อืม
ไอ้ผีสามบาทนรกแตกเจ้าเดิมค่ะ
เป
ปีศาจ
นะ
เปรมชัยนี่เป็นเพื่อนโรงเรียนจิตรลดาครับพระสหายกับอีทาง
พระสหายพระสหายอีทาง อืม
ใช่ก็นั่นก็เนี่ยและโดยความร่วมมือของอีถึกขาถางกับไอ้เปรมชัยเป็นผู้รับเหมาเนี่ยแล้วใครที่ยังโง่เง่าว่าอีขาถางไอ้สองพี่น้องคู่นี้มันจะแย่งเก้าอี้กันนะพวกมึงนี่ขี้หีมากค่ะนะคะ ความจริงก็คือตระกูลมหิดลชิงเฮียมาเกิดเนี่ยมันช่วยกันถลุงเงินภาษีประชาชนจนกว่ามันจะตายโหงตายหาตายเก้งตายกระเทียมค่ะนะคะ
อืมอืมอืม
ไอเย็ดแม่เนี่ยทำไอคอนสยาม 50,000 ล้านไปไปมาๆก็มีตระกูลเจียรวนนท์กับจูตระกูลเนี่ยมีหุ้นมากกว่า 60% น่ะ ไอเวนตะไลวชิราลงกรณ์มหิดลนะมึงก็เลยต้องเป็นสัมภเวสีมารีดไถประชาชนในกลาบุรีด้วยเมกะโปรเจกต์ครบวงจรคือสร้างให้ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยแล้วคอยดูนะมึงสร้างไปเดี๋ยวมึงก็เจอจกไส้เหมือนเดิมอ่ะไออีนักโทษชายวชิราลงกรณ์มหิดลกับอีซีรินทรขาทางจิ้นผิงขี้5 โลตระกูลมึงคือทาสใต้ตีนของไอ้สีจิ้นผิงกับอีเย็ดแม่นะให้เพื่อนๆไปหาดูนะโครงการวันแบงคอกนะ น่าตกใจมากเลยค่ะมันอยู่ตรงข้างๆสวนลุมอ่ะ
อืมครับผม
อันนั้นเป็นที่ทรัพย์สินส่วนกษัตริย์แล้วก็สืบต่อกับของ
อืมไอ้ที่เขาเวนคืนสวนลุมไนท์ไป
ใช่
อ่า
มันอันนี้ขนาดไอ้แค่วางรากฐานนะ แสนกว่าล้านนะไอ้เปรมชัย ประมูลได้นะ
โอ้โห
และที่จะสร้างตึกอีกอ่ะคือไปดูรูปแล้วมันยิ่งใหญ่มากเลยใหญ่กว่าไอคอนสยามหลายเท่าอ่ะนะ เนี่ยไอ้วชิราลงกรณ์ไอ้สัตว์ไอ้เวรนรกมึงตายก็ไม่ตายนะไอ้เย็ดแม่